ตัวเม่น หรือ porcupine และตัวแบดเจอร์น้ำผึ้ง หรือ ฮันนี่แบดเจอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายและกล้าหาญ ทั้งสองเผชิญหน้ากันในทุ่งโล่ง เม่นเป็นสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่มีขนแหลมคมที่เรียกว่า ขนเม่น หรือ quills ซึ่งเป็นขนที่ดัดแปลงมาจากเส้นผม เพื่อใช้ป้องกันตัวเองจากศัตรู แบดเจอร์น้ำผึ้งเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดเล็ก ที่ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญและความดุดัน สามารถต่อสู้กับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ เม่นไม่สามารถยิงขนของมันออกไปได้ แต่ขนจะหลุดออกได้ง่ายเมื่อสัมผัส และจะฝังเข้าไปในผิวหนังของสัตว์ที่มาโจมตี การเผชิญหน้ากันระหว่างสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ มักเกิดขึ้นในธรรมชาติ โดยแบดเจอร์น้ำผึ้งอาจพยายามโจมตีเม่นเพื่อเป็นอาหาร การต่อสู้ แบดเจอร์น้ำผึ้งได้เข้าโจมตีเม่นตัวหนึ่ง แต่ถูกเม่นใช้ขนแหลมทิ่มแทงจนได้รับบาดเจ็บ และมีเลือดออก